ครับ สวัสดีครับ เคคัลเลอร์ครับ ใครที่คอยติดตามกับรถคันนี้ที่ผมเพิ่งโพสต์ไปนะ ผมประกอบให้ละผมประกอบให้ดูแล้วเนี่ย ดูทรง ตามสภาพเนี่ยที่เห็นเลยครับ ว่าดูเอาแล้วกันใช้ลายขนาดไหน กับทฤษฎีสีที่ไม่ตรงปก ความหมายก็คือว่าไม่ตรงโรงงานมาดัดแปลงอันกันเอาใส่สีนู่นใส่ลายนี้ เอาตามสไตล์ที่คือลูกค้าต้องการชอบ แต่คำว่าไม่ตรงปกเนี่ยมันก็คือว่า มันจะทำให้ดูสวยขึ้นแล้วไม่ซ้ำใครไง หมายถึงไม่ตรงปกนี่คือแบบอย่างที่บอกอะหมายถึงว่ามันมีแต่สเปคโรงงานนะนะฮะ นี่แหละครับ สวยตามสไตล์ของสายยามาฮ่า หน้ากากของทางร้านถังปีเนียมทางร้าน ท้ายเป็นตัวตุดเป็ดแบบติดกันครับ นี่นะครับ รถคันนี้อยู่แถวสุพรรณ เดี๋ยวคงได้เห็นกันอีกเยอะเยอะเลยครับ รถเขาเดี๋ยวไปใส่คงใส่เครื่องทำนู่นทำนี่ต่อ แต่แนวทางแบบนี้มีที่นี่นะครับเคคัลเลอร์โอเคครับ